สวัสดีครับ สวัสดีครับคิรอสมาทำไมเนี่ย
สวัสดีครับ มาเสือก
<laughs> วันนี้วันนี้เซิร์ฟปิดไปนานฮะวันนี้
เปิดมาก็
เปิด
บุมบามมีของใหม่เข้ามา
บูมบาร์มีของใหม่เข้ามานั่นคือ
ทีเด็ด
เท็ดดีเลยนะฮะแพ็กเกจไอ้เหี้ยไม่ใช่ใช้งาน
ไหนอะ
กล่องเสี่ยงโชคชื่อมันบอกนะฮะว่ากล่องเสี่ยงโชคสีทอง
สีทอง ไปจิ้มมาสีเงิน
ศูนย์เจ็ด นะฮะมีอะไรบ้างครับอันที่เด็ดสุดนะพี่แว่นไม่ได้มองไอ้สองพันเจ็ดบวกห้าเลยนะ
อืม
พี่แว่นมองมาข้างล่างครับไอสัตว์ยี่สิบล้านห้าชิ้น
ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ reward ห้าสิบสามสิบอัน
แมตช์รีวอร์ดมึงจะพูดทำไมเนี่ย ไอ้นั้นมันของตายอยู่แล้ว
เออสิ่งที่สิ่งที่แบบคาดหวังได้เนี่ย
สองหมื่นห้าชิ้น
อ่าสองหมื่นห้าชิ้นก็แสนนึงนะ
แสนหนึ่ง
เฮ้ยได้สัก้
โอ
ได้สักแบบ โอ้โหแต่ก็อย่างว่ามันแพงนะครับมันแพงอยู่
อ่ะราคามันประมาณสามสิบสองบาท
ถ้าอ่า
ประมาณนะ
คือถ้าถ้าไม่
ซื้อเลยแล้วกัน
top สองร้อยนี่ก็คือ top ห้าสิบเลยนะ
เฮ้ยอาร์ตอย่าพูดอย่างนี้ ทำร้ายจิตใจกูรู้ป่ะได้กี่ชิ้นเนี่ยยี่สิบสี่สิบละ
สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ดบาท
นี่ได้มาสี่สิบชิ้นละเหลืออยู่หกพัน
เฮ้ย พี่เติมมาเท่าไหร่พันห้า
เอา เติมไปพันหนึ่ง นี่เหลือหกพัน
อ๋อเหลือหกพัน
อ่ะได้ชิ้นหนึ่งอ่ะ
สองชิ้นเนี่ยเออชิ้นโอ้โหขาดร้อยเดียวยัดเป็ด
หมดละไอ้เหี้ยขาดไปร้อยหนึ่งด้วยอ่ะ ยี่สิบเอ็ดชิ้นใช่ปะตกลงเฮ้ยสี่สิบเอ็ด
เอ้ย
ก็ซื้อสามสิบไงอันนี้สามสิบแล้วก็ซื้อนี่อีกสิบ สี่สิบ แล้วก็ซื้ออีกหนึ่งใช่ปะ
เฮ้ยเพิ่งมันคือเมื่อกี้มันซื้อทียี่สิบนะไม่ใช่ซื้อทีสามสิบนะ
สาม
ไม่ไม่โอเค
อ่ะ มันไม่มียี่สิบ
ไม่ไอ
ไอ้เมื่อกี้ยี่สิบสองอันไงไอ้ที่ใช้แคสก็ยี่สิบสองอันแล้วก็หนึ่งอัน
โอเค ถูกแล้วถูกแล้ว โอเค
โอ้ย จะมาปาดเบรกกันทำไมเนี่ย อ้าวเฮียไปไหนวะ
หาย
นี่ไงสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดโอ้โห
โอเค โอเค
หวดเลยครับสี่สิบเอ็ดอันเรามาดู
มัน แหมไม่ได้เปิดกุญแจมานานแล้วนะเพราะหลังๆมาจะเป็นพวกกล่องกล่อง
นะได้เลย มันเป็นพวกแบบอ่าอะไรนะแบบของเก่าเอามาเล่าใหม่
พวกกล่องพวกกล่องแพ็กเกจนู่นนี่นั่นนะ
อืม กินไหมอึมมิ้ว อ่ะ
อุ่มมิ้ว
ร้อยล้านร้อยล้านใบแรก อึบหัวจำลองลิงก์
ยี่สิบอันเลยนะ
เออยี่สิบอันเลยนะกด
เยอะเยอะอยู่นะ
เกือบจบฤดูกาลน่ะ
ครึ่งฤดูกาลนี่ไง
การ์ดสุ่มมาแล้ว
สิ่งที่เราคาดหวังไว้ครับ
โอ้ยมีแพ็คหนึ่งคนสองพันเจ็ดแพ็คหนึ่งคน
แม่รีวอร์ดมาแม่ เอาให้มันครบไป
คืออย่างน้อยได้การ์ดมา top ห้าสิบก็ยังโออยู่นะ
โอ้ครับผม
ไอ้เหี้ยสิมาสี่อันนี้ไม่โอละ
แหมเห็นหน่วงหน่วงไปนิดนึงนะ
เราควรจะหยุดหรือเราควรจะไปต่อดีอะ
ถ้าสิบอันยังยังเฮี้ยอยู่เนาะ
ต้องหยุดก่อนนะ
ต้องหยุดก่อน
แล้วค่อยไปต่อ
บางคนบอกทีเด็ดเปิดช่วงแรกๆจะได้ของดีครับมาดูว่าแม่ง
เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่แรกแล้วอะฮะเปิดเริ่มมากดเลยเนี่ย
จริงหรือเปล่าต้องไปดูนะฮะ
เฮ้ยมาแล้วมันเริ่มมันเริ่มมาเริ่มมาสองหมื่นเนี่ยเรามันเริ่มไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเว้ยต่อไปการสองล้าน
ไอ้ มาแล้ว
เฮ้ยสองหมื่น
สองแสนแล้วนะครับ ทำไปเล่นไป โอ้
แต่สองล้านห้าใบนี่ก็สิบล้านนะ
เออ
อืม การ์ดสุ่ม
ยี่สิบอันหยุดแล้วกัน
แล้วแต่คุณ
นี่ไงพวกนี้มันจะได้สิบหกล้านเหมือนที่ผมเคยได้เว้ย
ไอ้สุ่มเนี่ยนะคือกูเพิ่งเห็นการ์ดใบเดียวเองเนี่ย
อืม ใบเดียวเอง แต่ใบใบเดียวก็เสียวได้อยู่นะ
โอ้โห จะเสียวยังไง
ชีวิตนี้ยังไม่เคยเห็นการ์ดบวกห้านะ
เกิดมาไม่เคยได้เลยฮะ
เออ
เคยเห็นแต่คนแชร์ในเพจ
แม่งไงคนที่แม่งได้แม่ง
โอ้โห
feel ไหนวะ บางคนนี่เปิดดอกเดียวได้ไง
สองหมื่นมารัวเลย หยุดก่อนนะ
สี่แสนแล้วนะทำเล่นไป
เฮียตัวจำลองลิงก์มารัวมากออกไหมออกไหม
ออกแล้วแหละ เอาตามเคล็ดพี่เลยพี่โหสุ่มเงินสี่สิบอันนี่มีสิทธิ์ได้อยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากดทีหลังไอ้นั่นอ่ะ มันโอ้ยเฮียไม่ใช่ไปไหนแล้วอ่ะ อยู่
นี่ไง
คืออยากได้การ์ดไง
โบ๊ะมา
สองหมื่นมาอีกแล้ว
ห้าแสนแล้วนะครับ
โอ้แมตช์รีบอร์ดสามสิบอัน
อันนี้เหลือเกรงใจด้วยเนี่ย
เออเหลือนิดเดียวกินได้ top ห้าสิบ
เฮ้ย
เฮ้ย top ห้าสิบมาแล้ว
ไอ้เหี้ยขึ้นไปถึงเอ้ยสองใบว่ะ
top ห้าสิบเอ้ย
เฮ้ยสองใบว่ะ
top สองร้อยมาแล้ว มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเท่าห้าสิบนี่มี
บวกห้ายัง
เฮ้ยหน่วงหน่วง
<laughs> การมาสามใบแล้วก็จะหายไปอีกประมาณสิบกว่าใบฮะ
สลัดเป็ด
สองหมื่น
หกแสนแล้วนะ
หกแสนละ
คือไม่ต้องเติมมาเยอะใช่ป่ะมันถึงจะได้ของดีเจ็ดแสนแล้ว คราวก่อนที่ผมได้อ่ะคือสองพันเลยนะที่เติมอ่ะ
top สองร้อย
โอ้โห
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยมาหน่อยลูกพ่อ
ไอ้ครึ่งหลังนี่แม่งได้ลุ้นนะ
อืมแปดแสนเจ็ดแสนแปดแสนอ่า
โอ้โห แปดแสนแล้วแปดแสนแล้ว
เก้าแสน
เก้าแสนนะครับ โอ้ คือ top ห้าสิบสองใบนี้แม่งก็ได้ได้เรื่องอยู่อะ
ได้เรื่องอยู่ จำลองลีกปล่อยไปนะอันนี้ดูเหมือนมัน
อ่า
ทรงๆดีๆอยู่ทรงยังดีอยู่
โอ้
อ๊บโอ้ย
โห
top สองร้อยเว้ย คือที่จริงอ่ะจะเจ๊งไม่เจ๊งอ่ะมันอยู่ที่เปิดการ์ดอีกทีนึงอ่ะบางทีเปิดได้ใบมีได้การ์ดมาสองสามใบแต่เปิดได้ตัวโรนัลดินโญ่อะไรเงี้ยก็ถือว่าสบายเฮแต่เนี้ยได้การ์ดพอสมควรกลางๆแต่เปิดได้ไม่ดีก็
อ่า เปิด top สองร้อยเปิด top สองร้อยได้อองลีอะไรเงี้ยสบายสบาย
อืม การ์ดบวกห้าหน้าตาเป็นไง ฮะ หน้าตาเป็นไงครับการ์ดบวกห้าเนี่ยเกิดมายังไม่เคยเจอล้านหนึ่งละ
เอ้ยล้านหนึ่งแล้ว
ชิบหาย
ขายสองล้านห้าใบไป ล้านหนึ่งอะ
สองหมื่นนี่ออกเยอะ เหลืออีกสองใบครับเหลืออีกสองใบ
รัว
สุ่มเป็นร้อยชิ้นแล้วมั้งเนี่ยยัดเป็ด
คือเกมแม่ง จะไม่ให้พี่แว่นของเราบ้างเลยเหรอ เฮียนะ
จบ จบ อดละ
ต้องหัดเติมแบบยาจกบ้างละ หุย โห top ห้าสิบสองใบ
top ห้าสิบสองใบแล้วก็ top สองร้อยสี่ใบ
เงินน่ะ โหห้าสิบห้าใบก็ ยังไงอะ
ก็ยังไงไม่รู้
ล้านล้านหนึ่งแสน
กดการ์ดไปก่อนแล้วกัน
อืม
นิดนึงอ่ะ นี่ top สองร้อยนะฮะอาร์ตกดปะ
เฮ้ยผมได้อองลีจากเขาสองร้อยนะ
อ่ะกดเลย
เฮ้ยใช่วะ เฮ้ย
เจ็ด
พอก่อนพอก่อน แล้วพี่อย่าไม่เปิดเหรอคนสองใบ เซโรเบโต
เซโรเบโตไอสัตว์เซจริง
อ้าว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันหล่นมันหล่น อ้าวเฮียชื่อหาย
นี่เห็นบอกว่าปิดเซิร์ฟไปแก้ปัญหาเรื่อง ยู ไอ นะฮะ
เหรอ ได้ของใหม่มาซะงั้น เรน่า
เห็นคุณบุ๊กเจ็ดเจ็ดเขาบอกว่าเหนียวนะลูกเลียดเนี่ยเรน่าเนี่ย
จริงปะพี่มีปัญหาลูกเลียดอยู่เหมือนกันเนี่ย
ใช่ แต่ต้องใช้บวกห้า เฮ้ยสี่แสนนะพี่ราม
สี่แสนสิริราม โอเค
โอ้แวะ
เดี๋ยวเราเปิดใบนี้ใบหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราเราไปเปิดไอ้สุ่มตังก่อน
แววเจ๊งจากการ์ดนี่ก็สูง
อาร์ตอาร์ตเปิดใบนี้ใบหนึ่งเดี๋ยวพี่ปิดท้าย
ไป
บอกแล้วว่าท้ายสุดมันอยู่ที่เปิดได้อะไรครับ นี่ไงไอ้สัส
อวยไอ้ที่มาตีมัน top ห้าสิบเลยเหรอวะ
นั่นน่ะดิ โอ้โหเกือบท้ายตาราง
โอ้
ดีไม่ได้ไม่ขึ้นคาริก ยัดเป็ด
โอบาเซนี่มาตินนะฮะ
โอเคเราเปิดสุ่มก่อนนะห้าสิบห้าอัน
อืม ปล่อยเซอร์
ปล่อยเซอร์
ทำไมทำไมหน้าเราแดงๆครับเนี่ย เวลออก background
เออ
background มันแดง
แม่งเหลือใบเดียวอ่ะ ความหวังอยู่ที่ใบนั้นใบเดียวอ่ะ
คือขนาดเปิด top สามสิบยังได้โคโลตูเล่อะ
<laughs> เฮ้ย
แม่ง
ก่อนหน้านี้มันมีไอ้นั่นใช่ป่ะ top สามสิบ
top สามสิบหนึ่งใบห้าสิบสองใบ
อืม
สองพันสิบกับสองพันเจ็ดอย่างละชุดอะ แต่มันดีตรงที่นั่นไอโอนไอเทมนักเตะไอไอเทมโอน อี เอ็กซ์ พี อะ
อ๋อมันได้ตรงนั้นใช่ไหม
อืม คือคนลงทุนซื้อก็ตรงนั้นแหละแม่งได้ทั้งสามอันตอนแรกนึกว่าได้อันเดียวด้วยซ้ำเจ็ดร้อยบาท
ยาวแล้วทีนี้สี่สิบอัน
แม่งน่าจะมีแบบเร่งๆเนาะ
เปิดมาเลยให้รู้แล้วรู้รอดว่ากูได้เท่าไหร่ รวมทั้งหมดอ่ะ
พวกเติมทีละห้าพันอะไรเงี้ยนะโห เปิดกัน อ่านเลย
มีอยู่แล้วแหละวันเนี้ยต้องมีคนหวดไปเป็นหมื่นอ่ะ
มี
ดูแล้วอะคนรวยเยอะแยะ
อย่างบุ๊กอย่างบุ๊กน้องบุ๊กนี่เขามีโควต้าของเขาเดือนละห้าพันนะครับสำหรับเติมฟีฟ่า
เกมเนี้ย อืม อย่างน้อยนะ
เป็นเงินแบบ เป็นเงินส่วนของฟีฟ่าเลยอ่ะห้าพันบาทนะครับต่อเดือน ไม่แปลกใจครับทีมเขามีคันโตน่าด้วย บวกห้าตัวดัง ผมว่าน่าจะเกินสามร้อยสี่ร้อยล้านนะทีมเขา
เปิดการ์ดมาเงิบเลย ใบสุดท้ายอ่ะเอาตรงนะ ถ้าไม่ได้พวกโรนัลดินโญ่อองลีอ่ะ เจ๊ง
ถ้าไม่หลักล้านอ่ะ
หลักล้านยังน้อย เจอหลาด
เออ
เจอหลาดต้องสองเอ้ยศูนย์เจ็ดป่ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
ต้องพวกเอสเซียง
เจอหลาดกาก้า
เอสเซียงแล้วพวกนี้
เจอหลาดกาก้า เอสเตียงอองลี แล้วก็โรนัลดินโญ่
ห้าล้านอัพอะถึงจะคุ้ม
อ่าถึงจะคุ้ม เพราะว่าเราเปิดมาแล้วเราไม่ได้อะไรเลย นอกจากฟิลิปลามเมื่อกี้
ใช่สี่แสนเอง
แล้วก็ตังก็ได้แค่ล้านกว่า
โอบาเซนี่มาตินก็สามแสนเอง ตังอีกล้านหนึ่ง
แห้ง
หนึ่งพันบาท
เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
สุดท้ายแม่งก็แล้วแต่ดวงจริงๆอะเรื่องพวกนี้
อย่างที่บอกว่า บางทีซื้อมาไม่กี่ชุดเปิดได้ร้อยล้าน
อืม บางคนเติมร้อยห้าสิบบาทเงี้ย เปิดแบบห้ากล่องเงี้ย แล้วแบบได้แบบพวกนั่นแหละร้อยสิบล้าน บางคนได้บวกห้าอย่างเงี้ย เปิดของฟรีด้วยนะตอนนั้นนะ
แต่เอาตรงนะบวกห้ายังไงก็สู้ ร้อยล้านไม่ได้อะ
ใช่คือร้อยล้านดีสุดถึงแม้ว่าแม่ง
ไม่เสียภาษีด้วย
อ่าถึงแม้ว่าแม่งจะอยู่ drop drop ลงมากว่า
อืม ถามถามว่าอยากได้อะไรพี่แว่นอยากได้ร้อยล้านมากกว่า
แต่แต่ร้อยล้านก็ก็ซื้อบวกห้าไม่ได้นะถ้าเกิดเราแบบ
ซื้อบวกห้าโรนัลดินโญ่บวกห้าอะไรพวกนี้ไม่ได้
อ่า ใช่ หมายถึงว่ามันเราอาจจะตีไม่ติดเองด้วยแล้วก็มันไม่มีคนตีให้ด้วยไง
ยาก ตอนนี้บวกห้าโรนัลดินโญ่ก็มีของ
มีมีละ
ของวุฒใช่ป่ะ
อืม
วุฒที่ประมูล
น่าจะ ใช่
Neo S เก้า Neo เก้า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  อ่า
อ๋อเขาชื่อวุฒิเหรอครับ
อ่า ชื่อน้องวุฒ ล่าสุดเห็นบอกว่าจะซื้อของ บี บี เอ็ม ไปอ่ะ อะไรนะ เบนเซม่าบวกแปดอ่า
อ๋อเบนเซม่าบวกแปด โอ้โห สะสมเลยนะครับคนนี้
เป็นแบบ
ที่สุดของที่สุดในเซิร์ฟเวอร์
เด็กในสังกัด <laughs> ไม่สุดครับแปดไม่สุด <laughs> สุดมันคือต้องบวกสิบไง
มันหมายถึงที่สุดนะณตอนนี้ครับ
อ๋อ
เบนเซม่าบวกแปดเนี่ยที่ใครไม่จะต้านทานอยู่
เปิดการ์ดสุ่มก็เฮียนะ
ส่ง สามแสน
ไม่ได้อะไรเลย
ไอ้วันนี้ผมเปิดได้สิบหกล้านนี่คือเปิดแล้วทิ้งไว้
แล้วมาดูตังค์ขึ้นเนาะ
พับจอเออ บอกเฮ้ยทำไมทำไมหลักแม่งขึ้นมาถึงนี่
ตังค์มันเยอะจัง
<laughs> เออ โอ้โห ดีใจไม่ทันนะครับตอนนั้น สิบหกล้าน
รู้ตัวอีกทีก็คือมาแล้ว
อืม เงินไม่มาแล้ว
ตังค์เข้าแล้ว มีคนเหมือนมีคนโอนตังมาให้ อ่ะ อีกหกใบเราจะได้ทลายการ์ด top ห้าสิบใบนั้นสักที นะฮะ รวมๆแล้วถ้าเป็นเงิน อี พี ก็ประมาณเกือบสองล้านแล้วกันอ่ะเกือบสองล้าน
อืม
นักเตะอีกประมาณ เปิดไปเมื่อกี้ก็สองล้าน สามล้าน
ถึงเหรอ
ไม่ถึงเนาะน่าจะสองล้าน ใช่ป่ะ ฟิลิปลามแสนไอ้ล้านกว่า
สี่แสน สี่แสน
เฮ้ย มันมีตัวหนึ่งเปิดได้ล้านกว่าใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เข้าใจผิด
<laughs> ผมว่า รับจริงจะถึงล้านหรือเปล่า ไอ้ไอ้นักเตะที่เปิดมา
ชิบหายแล้ว มาโรนัลดินโญ่มา พี่แว่นทำทีมบราซิลอยู่พอดี
เออ
เออ เอาเหี้ยไปไหนแล้วเนี่ย ทะดานกาก้าได้ ทะดาน ทะดาน
เยี่ยมมาอีกมาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
<laughs> ไม่น่าพูดเลยโคโลตูเล่ โอ้
แม่งห่วยล็อกไปเนี่ยสัตว์
หวยล็อกคุ้นๆนะ มันหวยหวยนายกล็อก
<laughs>
เอาตรงๆเจ๊งมะ
เจ๊งนะ
เจ๊งอยู่นะ
พันหนึ่งอ่ะ ถ้าห้าร้อยอ่ะได้อยู่แต่นี่มัน
อี พี อี พี สิบเก้า พี่แว่น เจ๊งครับ
เจ๊งของจริงครับ
เจอกันใหม่ในการเจ๊งคราวหน้า <laughs> สวัสดีครับ
เหี้ย
แม่งเอ้ย